ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดงาน CRA Job Fair and Education 2025 นิทรรศการโชว์ศักยภาพของนักศึกษาพร้อมสู่ตลาดแรงงาน วันที่ 7 มีนาคม 2568 ศาสตราจารย์แพทย์หญิงยุวเรศ สิทธิชาญบัญชา รักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ พร้อมด้วยผู้บริหารคณาจารย์และนักศึกษา ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ร่วมเปิดงาน CRA Job Fair and Education 2025 นิทรรศการแนะแนวอาชีพและการศึกษาต่อสำหรับนักศึกษาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เป็นครั้งแรกที่จัดขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนและสมัครงานที่ตรงกับความสนใจในวิชาชีพที่สำเร็จการศึกษากับบริษัทชั้นนำทั้งภาครัฐและเอกชน อีกทั้งยังเป็นเวทีการเสวนาแลกเปลี่ยนข้อมูลกับองค์กรผู้ใช้บัณฑิตโดยตรง ทำให้เข้าใจถึงความต้องการของตลาดแรงงาน และเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยกับภาครัฐและเอกชน ในการกระตุ้นการจ้างงานมากขึ้น ภายในงานยังมีกิจกรรมให้ความรู้แนะแนวการศึกษาต่อในระดับบัณฑิตศึกษา จากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ รวมทั้งกิจกรรมบนเวทีที่มีการนำเสนอหลักสูตรและผลงานของนักศึกษาระดับปริญญาบัณฑิต สายวิทยาศาสตร์สุขภาพ ที่แสดงศักยภาพพร้อมสู่ตลาดแรงงานค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เราเจอกันที่ CRA Job Fair นะคะ การที่เราจัดงานครั้งนี้นะคะขึ้นมาก็เพื่อทำให้นักศึกษาของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทุกๆคนเนี่ยนะคะ มีโอกาสพบผู้ประกอบการนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะแสดงให้เห็นว่าศักยภาพของนักศึกษาเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ อย่างวันนี้น้องๆหลายๆกลุ่มก็มาแสดงโชว์เกี่ยวกับเรื่องของการเสวนานิทรรศการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ละทีมเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็แต่ละทีมนะครับก็แสดงศักยภาพของทางนักศึกษาตัวนักศึกษาเองนะครับแล้วก็พูดถึงหลักสูตรที่เรียนมานะครับจุดแข็งของแต่ละหลักสูตรนะครับว่ามีข้อดียังไงมีความพร้อมที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานด้านสุขภาพอย่างไรบ้างนะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นที่ถูกใจของทางสถานผู้ประกอบการในแต่ละที่กันครับ
ค่ะและอย่างบูธที่มาจัดในงานในครั้งนี้ค่ะเป็นยังไงบ้าง
บูธที่มาจัดในงานนี้เราก็เห็นหลากหลายนะคะ แต่จริงๆแล้วที่หลักสูตรอย่างที่ท่านอาจารย์พิรุธพูดเมื่อกี้จริงๆแล้วหลักสูตรของเราเนี่ยมีหลายหลักสูตรมากกว่านี้นะคะ เสียดายที่วันนี้นะคะ นักศึกษาเนี่ยอาจจะ มีเวลาที่มาไม่พร้อมกันนะคะ บางหลักสูตรเนี่ยคือวันนี้ไม่ได้นำเสนอแต่ว่าจะเข้ามาชมบูธด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบูธของเราวันนี้มีหลากหลายมาก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสนใจน่าสนใจทุกบูธนะคะ แล้วก็ คิดว่าทุกบูธเนี่ยก็ยินดีที่จะรับนักศึกษาจากเราเมื่อเห็นศักยภาพแล้วคิดว่าน่าจะยินดีรับนักศึกษาจากเราเข้าไปร่วมงานด้วยนะคะค่ะ
อย่างน้องที่ได้รางวัลชนะเลิศอยากให้พูดหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็รู้สึกดีที่ทางวิทยาลัยก็ให้โอกาสเราได้มานำเสนอหลักสูตรของตนเองค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสมาเห็นสถานประกอบการที่มีคุณภาพแล้วก็มีมาตรฐานหลากหลายที่เลยค่ะ
อย่างกิจกรรมนี้จะจัดขึ้นถึงวันไหนยังไงบ้างแล้วก็ใครสามารถเข้ามาร่วมชมได้บ้างคะ
ครับกิจกรรมนี้เราจัดวันนี้วันเดียวนะครับก็คือจัดได้ถึงช่วงเย็นเลยนักศึกษาทุกคนที่สนใจเนี่ยสามารถเข้ามา ร่วมนะครับในเรื่องของการพูดคุยกับบูธต่างๆเพื่อเปิดโอกาสในการ เข้าทำงานในอนาคตได้นะครับแต่ว่ากิจกรรมลักษณะนี้เราก็จะมีจัดอยู่อีกเรื่อยๆคนที่สนใจเนี่ยสามารถติดตามนะครับได้ทางช่องทางการสื่อสารต่างๆของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทั้งไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือช่องทางอื่นได้ครับ